สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เจ๊อ้อยก็จะมา ทานข้าวทานข้าวด้วยกันค่ะ มันเลยไปแล้วพลอยพัดลมอ่ะหันกลับมานี้หน่อย เนี่ยหัวหอมกระชาย
อีกแล้ว
เมื่อเช้ากินไปแก้วแล้ววันนี้ก็กินกินทุกวันแบบกันหวัดกันอะไรหมด
กินนี่อีกแล้ว
เงยหน้านิดนึง
กินนี่อีกแล้วเหรอยาย
หันกลับมานิดนึงเงยมากไปแล้วลงหน่อย
กินน้ำสมุนไพรอีกแล้วนะยาย
เออ ใช่สมุนไพร
ทุกวัน ทุกวัน
แก้หวัด
ทุกวันทุกเย็น
แก้หวัดแก้อะไร นี่ปลาเกียวปลาเกียวหาไก่ไม่ได้ซื้อนักเก็ตมาทอดให้ อันนี้ก็ผัดฟักทองใส่ไข่ของน้องบูธด้วยยายอ้อยด้วย แล้วก็ หอยคั่ว หอยแมงภู่แห้ง
แห้งแล้ว แห้งแล้วแห้งเลย
ปลานิลทอด
ปานิยาอีก
น้ำปลาพริก หัวหอม แกงไก่ใส่ฟักทอง ต้มหน่อไม้เหลือจากเมื่อวานนี้ ถ้วยนี้ถ้วยเดียวนะไม่มีใครกิน เหลือไว้
น้อง เรียพูดเป็นพูดเป็นเพลงเลยยาย
เหลือไว้ถ้วย
แล้วนี่คือข้าวใช่ไหม
เจ๊อ้อยกินข้าวสังหยดก็เลยต้องเอามานึ่งนึ่งกินคนเดียวไม่มีใครเขากินด้วยเด็กเล็ก
ก็ยายก็กินไป อย่างเขายาย
ข้าวสังหยดเนี่ยข้าวมีที่จังหวัดพัทลุงนะ ภาคกลางเราไม่ไม่มีใครเอามาขายหรอก เพราะมันแพงกว่าจะมาถึงนี่ก็โลเจ็ดแปดสิบบาทก็ไม่มีค่อยไม่ไม่ค่อยมีใครซื้อกิน หลานเขาส่งมาให้เราก็กิน พลอยทำน้ำให้ยายแก้วด้วย
ยายต้องพูดพูดไปอย่างเงี้ยทุกเวลา ทุก
กินฟักทองใส่ไข่
วันเย็น
ฟักทองไม่เจอฟักทองบ้านเราเลยนะไปเจอฟักทองญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ยายซื้อมาเนี่ย
ใช่ใช่ก็เลยเอามาสองลูก เอามาแกงหน่อยแล้วก็มาใส่นี่แก่แล้ว
เป็นฟัก เป็น
กินฟักทอง บ่อยๆหน่อยก็ดีนะคนมีอายุแล้วอ่ะ
คุณ นะ ขอบคุณครับ
เอากินข้าวได้แล้ว
เออ นอนขนาดนี้
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
ยายหนูเอาพลอยเอาซอสมะเขือเทศมาด้วย
อืม ขอบคุณเขายังอ่ะ
ขอบคุณแล้ว
อร่อยค่ะฟักทองเนื้อเหนียวดี
จะมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมฟักทองอ่ะ
ตอนญี่ปุ่นแต่คนไทยก็มาปลูกเนี่ย รสน้ำแกงหน่อย
แต่แต่ญี่ปุ่นถูกยายก็เลยไปซื้อ
อร่อยค่ะอร่อย เพื่อนโต๊ะอุ้มบางนี้แหละที่บางพัดลม
เออ
อันนี้สั่งมาจาก
เออ
ใต้ โลหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
กินไปพูดไป
แถมกะปิกะโลงด้วยกะปิ
หมดเลย หมดเลย
กะปิเคยแบบของใต้อ่ะตำน้ำพริกอ่ะ
โอเค
คั่วแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยๆเหยาะน้ำไปนิดให้น้ำตาลละลาย อร่อย เดี๋ยวหมดสั่งมาใหม่ ใส่หัวหอมปลาพริกหน่อย ปลาพริกมะนาว
หนึ่งนาทีแล้วยัง
ปลาพริกมะนาวซอยหัวหอม
ยังพูดได้อีกเหรอ เพิ่งกินข้าวมาใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยบางคนที่ไม่มีกระชายนะหัวหอมอย่างเดียวก็ได้ โบราณโบราณก็ไม่ใช้กระชายมีแต่หัวหอมอ่ะทุบน้ำแช่น้ำร้อนกินอ่ะ เจ๊อ้อยเป็นหวัดวันเดียวหายเลยไอด้วยมีเสลดด้วยน้ำมูก วันเดียว ปั่นกับน้ำผึ้งกินด้วย
โอ้โห ยังไม่กินข้าวกินข้าวกินข้าวกับแม่โอเคกินข้าวญี่ปุ่น ยังเป็นไม่ได้
อ่ะ
ได้จะสุดได้แบบมองไป
กินกับข้าวยังไม่ทั่วเลยจะจะข้าวจะหมดจะอิ่มแล้ว วนมาแกงไก่หน่อย
จะเอาไก่ไหมเนี่ยฮะ ลองกินนะ
อร่อยค่ะ ตีนไก่ ไก่เนี่ยเจ๊อ้อยจะเอามาต้มมาแกงอะไรก็แล้วแต่ว่าจะต้มข่าไก่หรือจะแกงหรือทำอะไร เจ๊อ้อยจะกินส่วนที่ชอบเป็นกระดูกกระดูกตีนเตือนมันอะไรแทะเงี้ยไอ้ส่วนเนื้อเนื้อไม่เคยตักมากินอะให้ลูกหลานเขากิน เพราะไม่ชอบ แล้วนี่ก็ตรงข้อมัน เจาะน้ำปลาพริกหน่อย ฟักทองอะฟักทอง มามือลุกมาเงี้ย อ๋อ ลุกขึ้นดีๆมาสวัสดีครับ สวัสดีครับปลาเกียวครับ
สวัสดีครับป้าเกียวครับ
ไม่เห็นเลยเข้ามาใกล้ๆหน่อย
สวัสดีครับป้าเกียวครับ ยาย สวัสดีครับน้องบุ๊อ่ะ
อ่าน้องบุ๊ทสวัสดีครับด้วย ครับ น้องบุ๊ทน้องบุ๊ทเป็นเด็กป่วยเจาะคอ แล้วก็โดนตัดลิ้น โดนตัดลิ้นแล้วก็โดนผ่าตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เจาะตรงนี้ใส่ท่อแล้วลิ้นก็ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง ป่วยตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย แต่ดื้อ
ดื้อแล้ว
น้องพูดดื้อมากไหนแลบลิ้นมาดูที่ลิ้นตัดตรงไหนเนี่ยลิ้นตัดออกไปครึ่งหนึ่งเหลือเท่านี้ อ่า บายบายก่อนนะ
ตาและดื้อ
เออ แต่ฉลาด แล้ว เหมือนยังไม่ลืมชาติกำเนิด เหมือนยังไม่ลืม เพราะมันมันนึกทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันทำเหมือนคนโตเลย ทำแบบคนโตเลยเราก็งงเลยอ่ะ แล้วเคย ไปหาพระคุยกับพระพระก็บอกเด็กคนนี้ยังไม่ลืมชาติ มันเลยพูดไม่ได้อยู่เนี่ย แออาอาลิ้นมันขาดไปครึ่งนึงอะ
ก็เราพูดไม่ได้
ลิ้นมันขาดไปครึ่งนึงถ้าตัดไปมันพูดได้มันก็พูดไม่ชัดใช่ไหมแต่มันก็พูดแล้วมันยังใส่ท่ออีกอะมันก็เลยไม่ชัด ถามว่ารักยายไหมอักอายเขาบอก
แอบแปลว่ารักยาย
อืม ไหนมันบอกรักยายก่อน
อาทีนี้บอกว่าไม่รักยายแล้ว
ไอ้พลอยไม่มากินข้าวอ่ะ ทำอะไร
โอ๊ย
เออ ต้มหน่อไม้ดีกว่าเสียดายถ้าเราไม่กินนะเนี่ย ถ้วยนี้ก็ต้องทิ้ง แล้วเสียดายที่เนี่ยกับข้าวจะไม่มีกินได้อีกไม่กี่วันเนี่ย
แล้วก็กินไอ้นี่ก่อน
ตกลงเขาน็อกดาวน์และตลาดสด นายกก้อยสั่งเลยสิบสี่วันแล้วแต่เขาจะประชุมกันทุกสามวันนะว่าแม่คงแม่ค้าเดือดร้อนอะไรขาดเหลืออะไรเงี้ย สั่งปิดสิบสี่วันจริงแต่ประเมินสถานการณ์ทุกสามวัน แต่เราก็ไม่ค่อยกล้าไปหรอก ปกติแล้วก็เป็นสิบวันจะไปทั้งทีตลาดสดอ่ะ ตายต้มหน่อไม้ หมูไม่สนหรอก หมูก็ทิ้งไปเลย เหลือ แต่หน่อไม้เหลือต้องกินให้หมด <laughs> เมื่อวานไปท็อปนะ ก็ไม่ได้ปลากระป๋องก็ไม่ได้ มาม่าก็ได้มาแค่โอเคมา สองห่อหรือสามห่อน่ะสามแพ็คอ่ะ เดี๋ยวจะไปต้องไปพรุ่งนี้ไปพาซ่า ซื้อมะม่วงมาม่ามาไว้มั่ง แต่ส่วนตัวเจ๊อ้อยนะ มาม่าไม่ไม่ชอบกิน ถ้าเป็นเส้นหมี่เส้นอะไรเงี้ยกินหมี่ขาวอ่ะกิน ปลากระป๋องยำส่วนตัวก็ไม่กิน <laughs> แต่ไว้ยำให้เด็กให้ลูกเนี่ย พรุ่งนี้ไปห้างสรรพสินค้า กลับมาก็ ลมสมุนไพร ต้มสมุนไพรหม้อ ลมฟันไปกินน้ำมันไปด้วย ออกไป กลับเข้ามาก็แอลกอฮอล์ฉีดยันหัว หัวสระทุกวัน ถ้าออกไปไหนนะ ถ้าไม่ออกไปไหนก็เว้น เว้นวันหนึ่ง ถ้าได้ออกไปไหนมานี่ก็ เนี่ยอย่างวันนี้สระแล้วนะ ถามมาเจ๊อ้อยสระแล้วอาบน้ำสระผมแล้ว แต่เดี๋ยวพอพวกเนี้ย ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ กลับมาก็ต้อง ลมฟันลมอะไรเสร็จก็ต้องอาบน้ำสระผมอีก เพราะกลับมามันฉีดแอลกอฮอล์หมดอ่ะ เราไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนมั่ง จะได้หน่อไม้ ไอ้พลอย เหลือที่โครงหมูเนี่ยเอาไหมถ้าไม่เอาเอาไปทิ้งเลย เพราะยายเอาแต่หน่อไม้ อ่ะ ถ้ากินก็กินถ้าไม่กินก็เอาไปทิ้ง หมูนี่ ขนาดเราต้มใส่นิดเดียวนะเพราะมันไม่ค่อยมีใครกินกัน ซี่โครงหมูซี่โครงอ่อนด้วยนะ รอกินข้าวก่อนนะครับก็กินขนม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ กินไปคุยไป เหงาเหงาว่าอัดคลิปไป
เออ
ทีแรกจะไม่ยอมปิด เสียดายเก็บเงิน แล้วแม่ค้าบอกว่า เนี่ย ถ้าไม่มาขายเขาก็เก็บค่าที่อยู่แล้ว เขาก็เลย รวมตัวกันว่าจะไม่ให้จ่ายคนไหนร้านไหนไม่มาไม่ต้องเก็บ เจ้าของตลาดก็จะเอาอย่างเดียว ไม่นึกถึงอกเขาอกเรา
อะไร
ทำให้เอ่ยชื่อตลาดไหน มันพูดแค่ตลาดสด อิ่มแล้ว นึ่งข้าวมาขันกินไปยังไม่ถึงครึ่งเลยน่ะ เนี่ย ย้อนยุคกินข้าวนึ่ง
เราใส่ตรงกัน
อย่างละคำสองคำก็อิ่มนะ เพราะกินข้าวน้อย
ดา
ทำไมอ่ะจะเอาอีกหรือว่าไง
ป๋ากินข้าวหมดแล้ว
อ๋อแล้วแกไปยกมาใส่หน้าฉันไหมทำไมอ่ะ กินข้าวน้อย แต่ชอบกินแบบว่าพวกผักผักอะไรเงี้ยฟักทองฟักเทิงอะไรไปตามเรื่อง ผัดให้เจ้าบูธด้วยแล้วก็ เราก็ชอบเลยเด็กเด็กโตๆไม่กินนะผัดฟักทองสมัยนี้เด็กเด็กโตๆไม่กินเลยผัดฟักทองอ่ะ อร่อย ทอง น้ำอ่ะ ทำน้ำกะทิทุเรียนไว้สัก กล่องแวร์ซะตอนเนี้ย ซื้อข้าวเหนียวมาครึ่งโล กินยังไม่หมดเลยน่ะ กินไปได้ถ้วยน่ะก้อนน่ะที่ถ่ายลงเฟซอ่ะ ก็กินไม่เข้า ก็เหลือไม่รู้จะไปเรียกใครมาช่วยกิน เรื่องเรื่องทุเรียนมันเละ เสียดายทุเรียน เลยต้องใส่กะทิเข้าไปอีกน้ำตาลเข้าไปอีก <laughs> อุ่นๆทดได้เลย ไม่ต้องเป็นโควิดหรอกค่ะแค่เราคัดจมูกน้ำมูกแน่นๆอะไรเงี้ยเนี่ยโล่ง เจ๊อ้อยกินทุกเช้านะ เช้าแล้วก็ก่อนนอน คือเรานอนแอร์ด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ตื่นมามันก็เหมือนเนี่ย เหมือนเราแพ้อากาศอยู่แล้วยาแพ้อากาศก็ต้องกินอยู่แล้วนะแต่มันมากินในเนี่ยสบายหน่อยคือว่าโล่ง นี่เช้ามาสามแก้วแล้วก็ทุบเที่ยวเดียวนั่นแหละแต่แช่น้ำร้อนมันก็ยังออกกลิ่นอยู่ไงออกกลิ่นเราก็กินไปเรื่อยๆ แล้วก็กดไว้ น้ำร้อนๆแล้วเราก็กดใส่ไว้อีก เนี่ย เราจะปล่อยให้ตัวเราเองอ่ะ เป็นหวัดเยอะ เป็นเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์ง่าย มันเป็นง่าย เพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะ เจ๊อ้อยเป็นห่วงทุกคนนะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยและห่างไกลโควิดกันทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า อิ่มแล้วค่ะ บ๊ายบาย